ไปเพื่อจะขอขมาลาโทษ จากหากนั้นจบแล้วคนเก่าคงจะต้องมัดสามสัน มัดสามสันนั้นก็เพื่อการสอนให้คนทั้งหลายรู้ว่าคนเฮานั้นมันมาเกิดด้วยโลกแห่งการเริ่มสอนคือจิตใจของเฮานั้นประสบกับความที่ฮู้ว่ามันเป็นสิ่งธรรมชาติที่จะต้องประสบ บ่วงสามบ่วงนั้นเปิ้นบอกว่าตัณหารัดรูปเหมือนดังเชือกผูกคอ ตัณหาเชือกสามเส้นนั้นเปิ้นจึงมัดลงตี้ซื่อคอมันเส้นนึ่ง มัดลงตี้ซื่อนะ
เล่นกั๋นต๋าม เล่นกั๋นต๋ามห้องเมือง
หายคนตังหลัง
เหมือนได้เลย
คนตังหลัง เพราะฉะนั้นวันนี้เราวันเข้าก็มี จากก๋านหาวันดีแล้วก็จะต้องเกิดตี้บ้านบนเรือน เพราะว่ามันเป๋นของอัปมงคล มันบ่ใจ้เป๋นของตี้เป๋นสิริมงคล ก็จึงบ่มีใผเขียนไว้ คนบ่าเก่าจึงบอกว่า ถ้าคนตุ๊กข์ต๋าย ตุ๊กข์ต๋าย ก็คือบ่ต๋ายเป๋นอย่างดี ถ้าคนดีต๋ายก็ต๋ายอย่างปอย ก็คือว่าเอาต๋าย เพราะฉะนั้นสี่คนเนี่ยจึงช่วยกั๋น เอามาตี้นี่ได้ก็สี่คนเหมือนกั๋น สาม นางตัณหา
โอ้ ยังนะครับ เป๋นเสื้อ เป๋นเสื้อผืนหมอนใบ
ดับเทนเนอร์
อุปัชจิตวา นิรุชฌัน
นมัสการครับท่านพระคุณเจ้า ท่านพระครูศิลกิจนะครับ ที่ได้เมตตาอธิษฐานจิตพิจารณาผ้าบังสุกุลบนแผ่นฐานแว่นฟ้า ขอบพระคุณนะครับ ก๋านเตศน์อยู่ตังบนนะครับ ครับ ครับ ก็รับพรจากหลวง
ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ
ยากร หรือว่าเฮียเซ็งของเฮานี่แหละครับ
ติปัญญาตัสสะ ภะคะวะโต
ไสว ใจมังนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ได้ให้เกียรตินะครับ มาทอดผ้าบังสุกุลเป็นท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เอาขันดาบไสวแล้วขึ้น ครับ ท่านวางแล้วก็ปิ๊กไปนั่งที่เดิมนะครับ แล้วท่านต่อไปนะครับ นามสกุลนี้นามสกุลกรรมการฟุตบอลโลกในสมัยแต่ก่อน ชื่อดังๆ นะครับ จากแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วท่านต่อไปนะครับ เจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วิทยานะครับ เมธาดา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมนะครับ ดอยเต่านะครับ หรือว่าท่านพระครูสุนทรยามสิรินี่นะครับ <laughs> นะครับ จื้อเปิ้นเหมือนเนี่ย เป๋นสัญญาบัตรเลยนะครับ สุนทรยามสิริ หรือว่าไอ้หน่อของเฮานี่นะครับ มาแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญครับ เอาเลยนะครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ เจ้าภาพนะครับ นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ รอรถรับน้ำหยาดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รวด ครับ ท่านต่อไปนะครับ เจ้าภาพนะ เสรีรุ่งสว่าง อันนี้เสรีส่องแสงเลยนะครับ และท่านหนึ่งนะครับ เจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจโทพิชิต วงศ์นาดีนะครับ อันนี้เปิ้นบ่บอกสังกัดมานะครับ นะครับ ขอเรียนเชิญครับ ท่านพันตำรวจโทพิชิต วงศ์นาดีนะครับ กลับมาแล้วครับ ท่านพิชิต วงศ์นาดีนะครับ ครับ และแหมนึ่งนะครับ ตี้เฮาจะลืมบ่ได้นะครับ นั่นก็คือก๋านปฏิการะ หรือนะครับ ได้ปฏิการะป้ออาจ๋ารย์นะครับ ขอเรียนเชิญคุณประวิทย์ครับ ขอเรียนเชิญครับ หรือว่าเฮียหลิงนะครับเนาะ นะครับ เฮียหลิง เฮียหลิงนะครับ ขอเรียนเชิญคุณประวิทย์นะครับ พุทธจันยาวงศ์นะครับ กำลัง นี่ครับ ปฏิการะป้ออาจ๋ารย์นะครับ ทางนี้ครับ ผมเชิญเลยครับ เฮียครับ นะครับ ทางนี้เลยครับ มอบอาจ๋ารย์เลยครับ ตรงนี้ครับ นี่เลยครับ เอาละครับ หน้าตี้ของฆราวาสหมดแล้ว ต่อไปเป๋นหน้าตี้ของพระตี้จะหื้อปอน
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ ราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุ ติธัมโม จะ อะยัญ นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิก
สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เทวา
พระปิดตาทั่วเกษม ท่านบน พระปิดตา นี่แล้ว มีในนี่แล้ว
อยู่ใกล้หลวงพ่อ อยู่ใกล้มาแล้ว
เดี๋ยวคุณสับเดียวมัน ครับ
ถ่ายสาวสวยนี่ผ่านมาเลย เอาไม่ใช่ แล้วอันเดียวว่าอันนี้ไปงานอย่างไรยิ้มนาฬิกา จะดึกนะ เหมือนจะกินเรียกกูตีนึ่งแล้วกันที่นี่เหรอ เออ นิ้วมันไทยเนี่ย
นี่ถ่ายรูปนี้มาเหรอ
ตัวเองเนี่ย นึ่ง หวานจื้น หวานยอดชู้ ใจ๋จื้นสู้กามา สมัยหนุ่มเสี้ยงอย่าง สอง หวานรสอ้อย จื้นจ๊อยชิวหา รสหวานนานา เปิ้นฮ้องว่าหวานอ้อย จ๋าบอนบอยหมดเพราะ ฟังน้ำเสียงสำเนียงไพเราะ หวานกว่าอั้นหวานใด หวานกว่าเผิ้งมิ้น หวานลิ้นเนี่ยมันกิ๋นต๋ายนะ มันไม่ได้กิ๋น กิ๋นไปคายไหนถึงบ่ได้ครับ อันนี้คือภาษาปราชญ์ล้านนาครับ นั้น พอวัชรเมธีมาถึงปั๊บ นั่งธรรมะตุ้ม ป้อออกศรัทธา บ่ต้องอาราธนาศีลแล้วเด้อ อาตมาตั้งใจ๋จะเอามาหื้ออยู่แล้ว นั่นเถอะ ก็อันเนี้ยมันเปลี่ยนแปลง แล้วเฮาก็เจื้อมหาเปรียญเก้าประโยคอะ มาอยู่ที่ใดก็บอก แม้แต่เขาว่า ใส่ซอง 2,000 ดำหัว มาหาเนาะ เพื่อเก็บรายสนับสนุนไปสอบจนเป๋นด็อกเตอร์นะครับ อันนี้ผมถือว่าบ่ใจ้เป๋นผมนะครับ ขอเป๋น
ปะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
สียนะ มหาสียนา เวรมณี ราตโลปา ปัจจยา ปฏิคหนา เรียกว่าความขี้เกียจ ความขี้เกียจ ความขี้โกรธ ความโลภ ความโมโหโทโส นางนี้ก็คอยแห่แหนจิตใจ๋ บึดก็ดีหื้อคนนั้น บึดจังคนนี้ บึดเคียดหื้อคนนี้ คนนึ่งนั่งแคร่ก็คือพญาจิตตราช ก็คือจิตวิญญาณของเรานั่นน่ะ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนั้นแห่แหนไปมา แล้วก็สองคนจะปาไป คนนึ่งเปิ้นบอกว่าจื้ออ้ายบุญ คนนึ่งจื้อว่าอ้ายบาป อ้ายสองคนนี้ก็จวนว่า อ้ายบุญว่า เออ เมื่ออยู่เมืองคนได้กิ๋นได้ตาน ได้กึ๊ดได้สร้าง ได้คุณงามความดีนัก หยาดหมายตามอันประธานและเจ้าภาพจะได้หยาดน้ำนี้ ขอหื้อบุญไปรอดไปเถิงป้อสมัครเทพจินดา ได้กิ๋นเสวยบริโภค พ้นตี้ยากลากตี้ตุ๊กข์
บทตี้ท่านพระคุณเจ้าก็ได้ยกไว้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็จะได้ ก่อนที่จะถวายกัณฑ์เทศน์เนาะ ก็จะ ที่หลวงพ่อนะครับ เอาตี้เดียว
เจ้าอาวาสวัดศรีเมือง ตอนนี้หลวงพ่อรองเจ้าคณะตำบล ท่านพระครูสุทธิกาภิรักษ์ กับหลวง
แล้วท่านสี่คนแถมท่านนึ่งนะครับ เป็นท่านสุดท้ายนะครับ ที่จะต้องนี่นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คนดำนุ้ยอยู่เลยเนาะนะครับ <laughs> นะครับ ครับ สี่ท่านนี้วางแล้วก็ปิ๊กไปนั่งตี้เดิมนะครับ และท่านต่อมานะครับ เจ้าภาพได้รับเกียรติจากคุณสันทัศน์ ศักดิ์สูงนะครับ นะครับ คุณสันทัศน์ ศักดิ์สูงนะครับ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์นะครับ เชียงใหม่นิวนะครับ ยังอยู่หรือเปล่าครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ นะครับ ของคุณพ่อเจริญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุบิน เขื่อนแก้วนะครับ ท่านสุบิน เขื่อนแก้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เปิ้นว่าเปิ้นชอบครอบครัวไปวางเลย นี่แก้ปัญหาง่ายๆ แบบนี้นะครับ ครับ หลังจากตี้วางแล้วนะครับ ขออาราธนาท่านพระคุณเจ้าได้มีเมตตาอธิษฐานจิตพิจารณาผ้าบังสุกุลเน้อนะครับ ขอกราบอาราธนาครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
นะครับ นะครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ จะได้
เรื่อง ถ้าพระสงฆ์พร้อม เฮาก็จะได้เริ่มไปทำพิธีทางศาสนา จะได้มีการสวดมาติกา เสร็จแล้วจะได้เรียนเชิญบรรดา
Sampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha.
ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ถ้าว่าการต้อนรับขับสู้อย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับ ต้องกราบขอสุมาอภัยตวยนะครับ และวันพรุ่งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับ ได้ช่วยกันนำสรีระร่างกายนะครับ ของคุณ ถ้าท่านได้รับประทานอาหารว่างแล้วเดินทางกลับนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเหมือนกันทุกคนทุกท่านครับ ขอได้รับ
Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanā.
แค่หนึ่งอันเหรอ แค่หนึ่งอันเดียวมันจะบ่พอ
ก็ได้ค่ะ ถ้ามันมีสีสามสีอะไรก็ดี เผื่อคน
จาก
นะครับ ของป้อน้อยอำนวย กำลังพักนี่นะครับ เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าเนอะนะครับ เขาต้อง
ปะกา ธัมมา ธัมมา นะวิปากา ธัมมา ธัมมา อุปาทินนุปาทานิยา
น้อยอำนวย กำลังพักเนาะนะครับ ได้เข้าถวายแด่ท่านพระครูนะครับ พระครูศิลกิจนะครับ นะครับ อันนี้เปิ้นกำฮาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรอหื้อป้อทำให้ถวายก่อนเด้อนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำหยาดหื้อป้อตวยนะครับ เอามือทับแทนก็ได้นะป้อเนอะ รัก จตุรัสนะครับ น่าจะเป๋นปี้เก๊าเลยนะครับ จำนง รัก จตุรัสนะครับ เอาเรียนเชิญเนอะ โอ้ อันนี้เป๋นใจ้นะครับ อันนี้ป้อต๊อกม่อนแล้วนะ 80 ปลายเหมือนกันแล้วครับ นะครับ แล้วก็นางสาวรุจิรา จตุรัสนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ แล้วก็นายอนันต์นะครับ ไอ้อ้อนครับ ชัยพิน ขัตติยะ นะครับ คุณจรัญ จตุรัสนะครับ ขอเรียนเชิญครับ แล้วก็คุณรณกฤษนะครับ รณกฤษ จันทรังสีนะครับ คุณพินราณี ขัตติยะนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็เอาคุณอีโต้นะครับ กะคุได้นะครับ มาด้วยนะครับ คุณอีโต้นะครับ เรียนเชิญนะครับ คุณสายฝน จตุรัสนะครับ นางสาวสายฝน
นะ เดือนที่ 5 ตอนช่วงบ่าย มีอยู่สองรอบครับ
ครับ ก็กราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้านะครับ ท่านพระครูอดุลศิลปิแล้วก็ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมงานในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอเดชะพุทธรักษ์ขจัดทุกข์นะครับ มีแต่สุขสมหวังดังฝันใฝ่ ขอเดชะธรรมรักษ์ขจัดภัย อันตรายใดๆ อย่าแผ้วพาน ขอเดชะสังฆรักษ์
เดี๋ยวไว้ข้างเลย
ไว้ข้างเนี่ย
มาร่วมทำบุญ มาร่วมทำบุญในการบำเพ็ญกุศลศพนะครับ พร้อมทั้งในการฌาปนกิจศพของบุคคลที่เรามีความรัก มีความเคารพต่อผู้ที่จากเราไปนะครับ คุณพี่สมัคร เทพจินดา จะเป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆ ในด้านการสื่อสารมวลชนนะครับ สมควรที่จะเป็นแบบอย่างอย่างยิ่งนะครับ ทั้งที่ลูกสาวของพี่สมัคร เทพจินดา ได้บรรเลงประวัติในเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ เราทั้งหลายได้มาร่วมทำบุญนะครับ ถือว่าเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะท่านพระเดชพระคุณเจ้านะครับ ท่านพระครูสุเทพศิริคุณ ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ได้เมตตามาร่วมดูแลในด้านการบริหารจัดการด้านศาสนพิธี ที่ซึ่งส่งมาเพื่อร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะครับ มีทั้งเอกชนและมีทั้งส่วนภาครัฐ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ และดำเนินรอยต่อมาจนถึงกระทั่งรุ่นลูกนะครับ โดยเฉพาะคุณจารุณี ขัตติยะ ซึ่งเป็นบุตรสาวที่เจริญรอยตามคุณพ่อ ทำงานด้านการสื่อสารมวลชนนะครับ พร้อมทั้งคุณจารุณี ขัตติยะ ซึ่งเป็นบุตรเขยนะครับ แล้วก็ชุติมนต์ เอี่ยมพั่ว คุณภวนัย จตุรัตน์ คุณรุจิรา จตุรัตน์ครับ บุญกุศลที่เราได้รับนะครับ ทั้งบุญต้นและบุญสมทบ บุญต้นหมายถึงบุญที่เราได้กระทำด้วยตนเอง ส่วนบุญสมทบคือบุญที่เราได้ไปร่วมในกิจกรรมกับบุคคลอื่นๆ นะครับ เรียกว่าส่งเสริมต้นบุญกลางคืน บุญกุศลจะเกิดขึ้นกับเราทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ มีเพื่อน มีพี่ มีน้อง มาคอยให้กำลังใจกับลูกหลานของคุณพี่สมัคร เทพจินดานะครับ เพื่อนพี่น้องที่ทำหน้าที่ด้านสื่อสารมวลชน ได้มาร่วมบริการจิตอาสาที่อำนวยความสะดวก อย่างพร้อมครับ มีเจ้าหน้าที่ของตำรวจจราจร มีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำตู้ยามพระสุเมรุ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ท่านพลตำรวจตรีประจวบ วงศ์สุข ผู้บังคับการสืบสวนภาค 5 นะครับ คุณพี่นิพนธ์ วิชัยรัตน์นะครับ พี่ผู้มีแต่ให้นะครับ ผู้อำนวยการสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านพันตำรวจเอกกำพล ชัยทองคำนะครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสะเมิงครับ เมื่อคืนท่านก็มาร่วมทำบุญในงานบำเพ็ญกุศลศพนะครับ อีกหลายท่านนะครับ ท่านอาจารย์ประพันธ์ มูลป่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเจดีย์แม่ครัว อำเภอสันทรายนะครับ แล้วก็ในกลุ่มเพื่อนๆ ของคุณพี่สมัคร เทพจินดานะครับ
ครับ เชิญครับ รับธูปคนละดอก ขอขมา เอาแล้ว ถ่ายรูปไปตรงนู้น
แดงไปตรงนี้
แดงไปตรงนู้น
เอาอย่างอะเธอ ปล่อยลูก ปล่อยหอย
หนูนะพี่ดา
ไอ้หลานนั่งลง เดี๋ยว เดี๋ยว น้องไปบัง เดี๋ยวเป็นกำสอง ไป ไอ้หลานเสร็จแล้วก็ไป แล้ว เดี๋ยว หลานเสร็จแล้วก็ไป พี่น้อง
ถ่ายเข้าไปแล้วปี้จะเป๋นคนส่ง ถ่ายไป ถ่ายไป แล้วปี้จะเป๋นคนส่ง
อ่ะ เจนไป
เป๋นป้ออยู่มันจะเดือดแล้วนะ ไปถ่ายอย่างตังหลังนี่ ไปยืนดู
เอาลงไปหมดเลยครับ
เอาลงไปหมดเลย เอาลงไปหมดเลย ผ้าขาวผ้าอยู่ เอาไปเลย ก็จะจมไปเลย ไปตะกัดนะ เอา ปล่อยลงมาเลย อ้าว ไปดี
ป้อไปดีเน่อ ป้อเน่อ ปล่อยหมดเลย ปล่อยผ้าเลย ปล่อยหมด
ไปดีเน่อป้อเน่อ ก็จะทำบุญก่อนนะ ป้อเน้น
เสื้อผ้าตี้จมจะจมไป